อับมืดแสงนะถ้าเกิดที่มีแสงนะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะเห็นแสงชัด ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาถ่ายตัวที่มันมุมมืดนี่กันนะครับ ถ้าเกิดผมลองกดซูมคูณห้าดู โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันเห็นยัง <laughs> คูณสิบครับ เกิน สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้กลับมาถ่ายค้างคาวกันอีกรอบหนึ่งนะ ที่เดิม ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมแต่วันนี้มารอบใหม่คือผม เดี๋ยวกล้องติดข้างบนนี่ แล้วก็เดี๋ยวมีตัว record หน้าจออัดไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง จะได้มองเห็นนะ เพราะครั้งที่แล้วผมเอาไปตัดผมรู้สึกว่า โอ้โหให้มองเลย <laughs> ไม่ค่อยเห็นเลย จะได้มองเห็นกันง่าย ๆ นะครับคลิปวันนี้นะ อ่า ที่เดิมเลย นะ เซตเดิมนะครับ เซตเดิมเลย นี่ครับ เก้าสิบ ดี บวก Tamron ร้อยห้าสิบ หกร้อย นะ โอเค แต่งวดนี้มี record หน้าจอมองเห็นชัดกันแน่นอนนะครับโหสุดยอดมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมเอากล้องเข้าไปติดในนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะถ่ายตรงไหนบ้างคือ มันจะมีทางตรงนู้นก็มันไม่ค่อยมีค้างคาวอะไรแต่จริงๆค้างคาวเริ่มกลับมาที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมมันเริ่มกลับมาแล้ว เนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวมีตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเดินไปตรงนู้นอีกเข้าไปในซอกที่มันที่ผมบอกว่ามันเป็นกึ่งจำลอง wildlife นะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวดูยาวๆนะ แล้วก็ถ่ายอะไรยังไงกัน การตั้งค่ายังไง ใช้งานยังไงถ่ายยังไง ผมถ่ายได้โหมด M นะ และเดี๋ยวจะบอกเทคนิคเล็กน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยเอาละครับผมอันนี้ผมติดบนขาตั้งกล้องเรียบร้อยนะ อันนี้เรามาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือ ผมคงต้องถอดกล้องออกก่อนนะ <laughs> จะได้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ โอเค อันนี้ผมมาอยู่ที่นี่นะ อ่า ก็ตรงที่เดิมนะครับผมวันนี้ผมเอาตัว record หน้าจอมาแล้วจะได้มองเห็นกันชัดๆเลยนะครับ ว่าเราถ่ายกันที่ระยะไหนบ้างตรงไหนบ้าง และเห็นเย็นยังไงบ้างนะ มา อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกล้องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอติดที่ขาตั้งก่อน ผมให้ดูการตั้งค่าของผมก่อนเลยว่าผมตั้งค่ายังไงบ้างนะ อันนี้บอกก่อนนะว่าผมถ่าย live view ครั้งแรกผมไม่ค่อยได้ถ่าย live view จะเท่าไหร่นะครับ มา มาดูการตั้งค่าก่อนเลยนะ การตั้งค่าของผมนี่ผมมาที่เลือกรูปภาพเนี่ย ผมเลือกเป็น C-RAW อย่างเดียวนะ คือผมเอาภาพไปแต่งนะครับ ผมไม่ได้ใช้ JPEG ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ และถ้าเป็นไปได้นะ โหมดวัดแสงผมใช้ตรงจุดกึ่งกลางนั่นแหละ มันมีปัญหาอะไรค่อยว่ากันนะ แล้วก็ white balance white balance เนี่ย จริงๆไม่อยากให้ตั้ง auto เท่าไหร่นะ เอาเป็นอย่างอื่นนะ อืม ตั้งค่าด้วยตัวเองมันก็จะออกฟ้าไป เอาเป็นแสงแดดแล้วกันเพราะว่ามันถ่ายที่แสงแดด โอเค ผมเอาตั้งไว้ balance เนี่ยผม fix ไว้นะครับ ส่วนค่า speed shutter จริงๆตั้งไว้สักประมาณเนี้ยกำลังดีนะห้าร้อยนะ แต่ถ้าอยู่บนขาตั้งอาจจะลดลงได้นิดหน่อย แต่เพื่อเก็บ moment ค้างคาวเนี่ย แล้วก็ต้องตั้งไว้ที่สูงๆไว้ก่อน ทีนี้ค่า F ครับ ตัวเนี้ยมันคมสุดที่ เอฟ แปด ผมไปที่ เอฟ แปด เลยนะครับผมไม่ไอ้นี่นะ ให้เนื้อไฟล์ภาพมันดีที่สุด ต่อไป ไอ เอส โอ ตามแสงนะครับผมเราก็กดดูว่าเออเนี่ยเราควรจะวัดแสงประมาณไหน จริงๆให้เกินหนึ่งหรือสอง stop ก็ได้ แต่ถ้าเราถ่ายไฟล์ RAW ไปนะ เราอาจจะให้มัน under ได้ เพราะเราไปดึงขึ้นได้ง่ายเหมือนกัน แค่ stop สอง stop ไม่เป็นไร stop เดียวเนี่ยสบายมากสำหรับการดึงไฟล์นะ มา แต่เรามาเริ่มกันจากตรงนี้กันก่อนเลย ตัวไหนดีครับ โอ้โห มันเยอะมากเลยวะ แต่ถ้าให้ถ่าย action ผมคงถ่าย action ไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> มองไม่เห็น ไม่ได้ใช้ช่องมองภาพนะ จะ record หน้าจอต้องใช้จอหลังนะครับ อ่ะ อย่างกรณีนี้เนี่ยค้างคาวตัวนี้นะครับ มันก็อยู่ใน เรียกว่ามัน อยู่ในที่มุมอับ อับมืดแสงนะ ถ้าเกิดที่มีแสงนะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะเห็นแสงชัด ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาถ่ายตัวที่มันมุมมืดนี่กันนะครับ อ่ะ เราโฟกัสก่อน โอเค ผมตั้งค่าแสงขึ้นสักหน่อยนึง ก็จะเห็นรายละเอียดมากขึ้น โอ้โห เฮ้ยแต่ท้องฟ้ามันเปิดเลย อ๋อ ไม่เป็นไร ลองถ่ายดูนะ เดี๋ยวลองไปขุดไฟล์ภาพดูนะครับโอเค อันนี้มุมมืดนะ มุมมืดจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ซูมประมาณสามร้อยสามสิบ มา แต่เราลองถ่ายพวกตัวปกติกันบ้างดูบ้างนะครับ อันนี้ถือว่ามา test record หน้าจอให้ดู <laughs> ว่าดีไม่ดียังไงนะครับ ระบบโฟกัสนะ โอเค เรามาดูระบบโฟกัสที่ ร้อยห้าสิบนะ ปึ๊บ กดปุ๊บติดปั๊บ นี่ ผมมาที่นี่ปุ๊บ ผมกดปุ๊บเนี่ย ติดเลย ร้อยห้าสิบนี่โฟกัสเร็วมาก เนี่ยโฟกัสที่นี่ เป็นไงติดเลย ลองซูมดิปึ๊บ โฟกัสก่อน มันยังไม่โฟกัสให้ มันต้องซูมให้หน่อยหนึ่งให้เห็นตัว โอเค อันนี้โฟกัสเร็วมากนะ อันนี้สองร้อยนะครับ นี่โฟกัสเร็วมากเลยนะ ลองถ่าย กำลังนี่พอดีปึ๊บ อันนี้ผม เดี๋ยวผมลองซูม อันนี้ซูมที่หกร้อยนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เห็นชัดเจนมากเลยนะ เอ้า อันนี้คือมันไม่ยอมโฟกัสให้ผม เนี่ยโฟกัสติดแล้ว ถ่ายปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อรายละเอียดภาพกันว่าภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับอลอง เข้ามาที่นี่ดูสิ โอ้ใช้ได้ครับ ชัดแจ๋วเลยนะ ถือว่าคุณภาพโอเคเลย ถ้าในกรณีที่เราถ่ายแบบ ซูมสุดแล้วมันเห็นตัวค่อนข้างชัด แต่ถ้าเราเห็นตัวไม่ชัดล่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองถ่ายตัวที่มันไกลกว่านี้ อย่างเช่นอันนี้ หนึ่งหาตัวที่มันถ่ายง่ายๆหน่อยนะ หายากเหลือเกิน เอาผมจะเอาตัวที่มันไกลๆที่สุดเลยนะ ซูมกลับมาก่อนมองไม่เห็นนะ ใช้ค่อนข้างยาก ใช้ยากมากเลย อ่ะอย่างเช่นตัวนั้นละกันมันค่อนข้างไกล ตัวนี้เลย มันก็ยังตัวใหญ่อยู่ดีอะ เพราะแต่มองในมองในหน้าจอเนี่ยเห็นขอบ เห็นขอบม่วงเห็นขอบฟ้าเลยนะ โอเค มันหันหน้าออกก็ดิ ลองถ่ายดู ยุงกัดด้วย ยืนอยู่นี้ มาเดี๋ยวผมลอง ปลดแล้วถือถ่ายเลยแล้วกันนะครับ มา งวดนี้ เราจะลองถ่ายตรงไหนดีจริงๆเนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำนะถ่าย ตามแสงอ่ะ จะดีที่สุดแต่ถ้าให้ถ่าย action นะตอนนี้ผมคงถ่ายไม่ไหวนะ บอกตามตรงนะ ถ้าสองช่องมองภาพโอเคยังพอได้ แต่ถ้าถ่ายแบบ ใช้ตัว record หน้าจอเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้นะ ผมอาจจะถ่ายไม่ไหวนะ เฮ้ย ตรงนู้น มีอยู่กันเป็นฝูงเลย เห็นไหม โอเค ผมลองซูมเข้าไป ถ่ายง่ายๆครับ เปิดโซนถ่ายง่ายมาก แต่ว่าเราจะเจาะตัวที่เราต้องการได้ค่อนข้างยาก โอ้โห มันต้องใช้ขาตั้งจริงอะ มันถ่ายค่อนข้างยากนะ ถ้าเราใช้ตัว record หน้าจอ โอเค อันนี้คือผมต้องนั่งคุกเข่า <laughs> ผมต้องนั่งชันเข่าแล้วเนี่ย อ่ะลองดูนะครับ อันนี้การสั่นช่วยได้เยอะนะ ถ้าปิดการสั่นนี่เละตุ้มไปเองนะครับเนี่ย โอเค อ่ะลองถ่ายดูปึ๊บ อันนี้คือถ่ายตามแสงนะ คือแสงอ่ะดูนะ แสงมาทางนี้ แสงมันตบกระทบลงมาทางนี้ เราก็ถ่ายตามแสงไป โอ้โห เฮ้ย แต่มัน ไม่ได้ใช้ช่องมองภาพแล้วมองยากมากเลยนะ ฉะนั้นช่องมองภาพสำคัญต่อการถ่ายพวกนี้มากนะ อันนี้ผมใช้จอหลังครั้งแรกนะครับ record หน้าจอต้องใช้จอหลังถ่ายนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราซูมสุดที่หกร้อยสี่สิบไปเลยโอ้โห เห็นได้ไกลมากเลยครับเนี่ย บางทีมันก็ไม่โฟกัสอ่ะถ่ายเลย จริงๆ speed shutter ไว้มากกว่านี้ก็ดีนะ แต่ว่านี้ก็กำลังโอเคนะครับ มีหมาด้วย มาทำอะไรนี้น้องหมา โอเค เดี๋ยวเราลองไป อีกทางหนึ่งก่อน ผมว่าผมโดนยุงกัดเยอะเลย เดี๋ยวต้องทายากันยุงก่อน มากลับมาอีกครั้งนะครับ ผมว่าผมใช้ขาตั้งถ่ายดีกว่านะ มันถ่ายยากมากนะ ด้วยการมองจอหลังอย่างเงี้ย ถ่ายค่อนข้างยากนะ ต้องใช้ขาตั้งช่วยจริงๆแหละ มัน มันไม่มีไอ้นี่ให้เหมือนกับ ใช้ตาช่องมองภาพนะ มันถ่ายไม่ค่อยถนัดนะครับ มา อันนี้มีค้างคาวกลุ่มหนึ่งลองโฟกัสสิ อันนี้ผมถ่ายที่ร้อยห้าสิบให้ดูก่อนปึ๊บอันนี้ถ่ายที่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ผมจะซูมไปที่หกร้อยเลย ดูนี่มันจะ close up ได้ขนาดไหน โอ้โห ลึกมาก เห็นขนาดตัวขนาดนี้เลยอึ๊บ โอเค แล้วถ้าทีเนี้ย ถ้าเกิดผมลองกดซูมคูณห้าดู โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันเห็นยัน <laughs> คูณสิบครับ เกิน เกินไป โอเค เราโฟกัสปึ๊บ นะ ผม <laughs> มันก็จะซูมลึกเกินไปนะสำหรับผมนะ มา เดี๋ยวเราลองไปจำลองการถ่าย wildlife กันดู มาครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในตรงนั้นดูนะ แต่จริงวันนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายอะไรขนาดนั้นนะ แต่ ตั้งใจจะมาทดสอบการ record หน้าจอซะมากกว่านะครับงวดนี้นะ แล้วก็พวก ตัวกล้องอะไรวันนี้มันโอ้โหมันถ่ายค่อนข้างยากเลยนะ <laughs> ถ่ายยาก หนัก จริงๆ ถ้าถ่ายใน อี วี เอฟ หรือช่องมองภาพเนี่ยมันจะถ่ายง่ายกว่านะ อันนี้คือทางเข้ามันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า โห กล้องมันหันไว้ในเมื่อไหร่นะ นี่นะ นี่คือทางเข้านะ โอเคค่อยๆเดินเข้าไปนะ โอ้โหเป็นไงครับ จำลองนะอย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะจำลองนะครับ แล้วเราจะลองมาถ่ายกันนี้ดูซึ่งในเนี้ย แน่นอนมาถ่ายในเนี้ย มันจะเจออย่างหนึ่งคือเรื่องแสงมันจะหยอด จะหยอดไปเยอะอันนี้ผมขออนุญาต ขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายทำเฉยๆครับผม โอเค ทีนี้ผมเจอรังอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นรังนกหรือรังอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองถ่ายดู โอ้โห มาดูที่หน้าจอครับ มืดตึ๊ดตื้อนะครับ ไอโซดันเลยครับผม ไม่รอ ไม่รีรอนะ ดันก่อนเลย ทีนี้ผมเจอรังอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมหาเป้าหมายไม่เจอแล้วตอนนี้ <laughs> กล้องผมอยู่ไหน โอเคนั่นครับผมเจอแล้ว ผมใช้เป็นโฟกัสจุดกึ่งกลาง ในการถ่ายนะครับ ผมเจอแล้ว ลองถ่ายดูปึ๊บ อันนี้คือรังอะไรไม่รู้นะ speed shutter จะลดลงหน่อย ไอ โซ มันดันไปสูงเกินละ ดันเท่านี้แล้วก็ ไอ้นี่เอา เมื่อกี้มันไปโฟกัสค้างคาวด้วยนะโฟกัสค้างคาวข้างหลัง ซึ่งเราจะไปถ่ายต่ออีกนะครับ อันนี้มีค้างคาวตามแสงอยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ยมันหันหน้ามาแล้วมันหันหน้ามาแล้ว ผมจะลองดูนะว่าผมจะถ่ายมันได้หรือเปล่านะ ผมต้องซูมออกก่อนเพราะผมมองไม่เห็น มันเล็งยากนะครับใช้จอหลังเล็งเล็งยากมาก โอเคอยู่นั่นไงเจอแล้ว มันหันหลังอะ มองตรงนี้เหมือนหันหน้านะมองมองของจริงเหมือนหันหน้าจริงมันหันหลังนะ โอ้โห มันเยอะมากจริงๆมันเยอะมากจนไม่รู้ว่า ควรจะไปถ่ายตัวไหนแต่ผมอยากถ่ายตัวที่มันหันหน้านะ โอเคก็ลองดู ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ แต่ว่ามาถ่ายในนั้นมันมันแสงมันหยอด หยอดมากๆ หยอดจนต้องใช้ มือมาถ่ายนะครับ ผมอาจจะใช้เป็นเทคนิคนี้ก่อน คือมองยากอ่ะ อ่าอย่างอันนี้ตามแสงแสงมันอยู่ มันตามแสงเนี่ยผมสามารถลด speed ผมสามารถลดค่า ไอ โอ ลงได้ ตั้งไว้สักนิดหน่อยนะครับแล้วก็เปิด จุดใหญ่เอาไว้ ผมก็ซูมเข้าไป ตัวนี้ก็หันหน้ามา โอเคเอ้ยสวยนะสวยนะ หันหน้าหรือหันหลังเนี่ยมองก็ไม่ค่อยจะเห็นหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้ว กำลังขยับตัวอยู่ กำลังกางปีก ไอตัวนี้กำลังเกาอยู่ ถ้าผมถ่ายวิดีโอล่ะ ผมต้องเปิด Digital ไอ เอส ช่วย ผมนะ ผมต้องเปิด Digital ไอ เอส ช่วย ไม่ไหว handheld ไม่ไหวนะ เอาละครับโอ้โหเฮ้ยผมเจอค้างคาวตัวหนึ่งมองหน้าผมอยู่เลยนะกำลังมองหน้าผมอยู่เลยเสยขึ้นอย่างนี้เลยครับผม เสยง่ายๆเลยแล้วโอ้โห มันมองยากอะมันไม่ได้ถ่ายในไอ้นี่แล้วโอ้โหแล้วมันหนักมากนะครับ โอเคลองถ่ายไป โห contrast หนักมากเลยนะเนี่ย มันไอ้นี่พอดีอ่ะ มันหดตัวพอดีอ่ะ จริงๆ contrast มันหนักมาก มันหนัก หนักเกินไป contrast อ่ะ เอาบินอย่าเพิ่งบินหนีสิ เออ นี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ เปิดโซนไว้ดีกว่านะ เอาถ่ายง่ายกว่า ให้มันโฟกัสข้างหน้า เวลาเอาภาพไปแต่ง จะได้แต่งมีความสุขหน่อย เอ้ย มีตัวหนึ่งหันหน้ามา หันหน้ามามองเลย เลนไหลเองนะ <laughs> ซูมมันไหลเองของมันเลยนะ นี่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  ตัวเดิมมันอะ อันนี้คือข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะเนี่ย เมื่อกี้ซูมมันไหล <laughs> เงยเงยมากซูมไหลนะครับ แป๊บนึงนะ ผมขอ ผมขอใช้ช่องมองภาพถ่ายบ้าง มัน มันต้องใช้ช่องมองภาพจริงๆอ่ะ เอ้ย โอ้โห ใช้ช่องมองภาพง่ายเลย โอ้โห ง่ายเลยครับอันนี้ <laughs> นี่ผมตั้งใจจะถ่ายตัวนี้ โอเค นี่ใช่ผมตั้งใจจะถ่ายตัวนี้แหละ โอ้แต่มืด แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดึงในไลฟ์รูมเอานะว่าได้ภาพยังไงบ้างนะ คือแบบว่า ต้องใช้ช่องมองภาพถ่ายนะ <laughs> พวกนี้ใช้พวกนี้ถ่ายไม่ไหวนะครับ โอเคเราลองเดินมาอีกหน่อยหนึ่ง มาถึงต้นร้อยปีนะ ต้นยางร้อยปีนะครับ มาเราลองมาตรงจุดนี้ดู เป็นจุดใหม่ ก็มีให้ถ่ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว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 ยอยู่ มันมีค้างคาวเกาะอยู่บนต้นไม้นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ แต่ผมต้องหาจุดมันให้ได้ก่อน <laughs> ประเด็นคือหาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน ต้องเพิ่มค่าแสงมา โอเค เพิ่มค่าแสงปุ๊บเห็นชัดเลยนะ เออผมตั้งใจจะถ่ายตัวข้างบน นี่ตัวที่หันหน้ามา จริงๆคล้ายๆกันเลยนะ เกาะอยู่บนต้นไม้นี่ นี่ครับถ่าย โอเค อ่า ได้ภาพอยู่นะ ได้ภาพอยู่ แล้วถ้าในสถานการณ์ที่แสงมันหยอดมากๆ เดี๋ยวบางทีเราอาจจะไม่ต้องเปิด เอฟ แปด ก็ได้ เราอาจจะลด F มาที่ F ที่เราต้องการแค่นั้นก็พอนะครับ แล้วเราก็ ถ่ายตัวที่เราต้องการ แต่คุณภาพภาพก็อาจจะไม่ดีสุด แต่มันก็ยังได้ภาพนะ เช่นตัวนี้ นะโอ้โหถ้าเกิดคุณดูในนี้คือมัน มันมีเยอะมากเลยนะ แล้วยุงก็กัดเยอะมากเหมือนกันนะครับมันอยู่ในป่านะ งวดนี้ อืมแต่ถ่ายค้างคาวจริงๆถ้าถ่ายเป็นวิดีโอก็สวยเหมือนกันนะ เอ้ยมุมนี้มุมนี้ก็ดีขออนุญาตนะครับ มุมนี้ก็สวยนะ ถ่ายออกมาหน่อยนึง มุมนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แบบถ่ายให้เก็บ เก็บตรงนี้นะ นี่ครับเยอะไหมเยอะมากเลยนะแล้ว คือเขาหันหน้ามาทางนี้ด้วยพวกค้างคาวนะ ลองถ่ายเป็นวิดีโอบ้างดีกว่านะ วิดีโอนี่ น่าจะง่ายกว่า นะครับ นี่ลองเดี๋ยวผมลองกดถ่ายนะถ่าย Full เอช ดี พอนะ โอเค นี่ครับ เป็นไง สบายนะครับเรามีดิจิตอล ไอ เอส ด้วยผมลองปิดกันสั่นที่ตัว ตัวตัวเลนส์เป็นไง โหเฮ้ย ปิดแล้วสั่นเลยอะเปิดกัน เปิดนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ จริงๆถ่ายวิดีโอก็สวยนะ แต่งวดนี้ผมคงไม่ได้มาถ่ายแบบ action อะไรขนาดนั้นนะครับ เออแล้วไหนๆไอ้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูการโฟกัสของวิดีโอหน่อยวิดีโอมันเหมือนมันจะมีความโฟกัสแปลกๆอยู่นะ ถ้าผมซูมที่หกร้อยไปเลย นี่นะ มันต้องช่วยอะ แต่มันก็ยังโฟกัสเร็วนะ แต่ถ้าเป็นร้อยห้าสิบอะ เร็วจี๋นะ โอ้ยุงกัด โอเคเดี๋ยวไปภาพนิ่งเหมือนเดิม ให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันจริงๆผมตั้งใจจะมาทดสอบ record หน้าจอให้ดูนะงวดนี้นะ ว่า มัน เป็นยังไงกันบ้างมันมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีที่ไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกนะ อันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้เห็นเยอะนะนี่คือมาลองทดสอบ record หน้าจอนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะโอ้โหมันจะกับเลนส์ tele นี่ super tele นี่ก็ คือเหมือนมาถึงเอาเอางานยากไหมผมเนี่ย โอ้โหโคตร โคตรยากเลยโฟกัสอย่างยากเลยนะ ใช้ช่องมองภาพถ่ายง่ายกว่าเยอะนะครับสรุปนะ แต่ว่าถ้าจะ record หน้าจอเนี่ยก็อาจจะต้องใช้พวกนี้แหละ แต่การคุมเป้าอะไรพวกนี้ยาก คือมันเห็นอยู่ตรงหน้าแต่มันก็ยังยากอยู่นะ ผมขอถ่ายตรงนี้หน่อย อีกจุดหนึ่งก่อนไปนะครับ อ่าไม่ใช่ เห็นเหลืองๆ <laughs> อันนี้ไฮไลท์มันเยอะจัดเลยนะ แล้วผมจะลองดึงไฟล์นะครับ คือผมจะลดให้มันมืดๆหน่อย โอเค ถ่ายก่อน แล้วผมก็จะซูม คุณภาพที่ได้ดีประมาณเกือบจะดี โอ้โหแต่มันมืดไปว่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดึงไฟล์นะว่าไฟล์เป็นไงบ้างนะครับ ว่าไหวไม่ไหวยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปหลังกล้องอีกทีนึงว่าคุณภาพเลนส์ตัวนี้กับเซนเซอร์ crop เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้มาทดลองก่อนนะ เดี๋ยวมีที่อื่นที่มันน่าสนใจเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกนะครับ อันนี้คือจริงๆตั้งใจมาทดสอบ record หน้าจอ แล้วก็ให้ดูพวกแบบว่าเลนส์ว่ามันถ่ายได้ภาพประมาณไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแบบดูภาพโดยตรงเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ